แม่ทำอะไรอ่ะ
แม่สิแกงหน่อไม้นี่
อุ๊ย อยากกิน
โอเค เดี๋ยวแม่แกงให้กิน นี่ สบายดีทุกคน มื้อนี้สาวน้อยได้หน่อไม้มาเด้อ คุณป้าเอาให้ หน่อไม้เป็นหน่อไม้มันใหญ่ นี่ มันใหญ่ก็เลยหน่อเดียวนี่สิแกงเลย เพราะว่าซอยไปนำแล้วเนี่ยละนี่ นี่หลายๆ หลายๆ หน่อเดียวก็สิแกง ต้นหอมเพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้ เดี๋ยวสาวน้อยสิแกงสู่เพิ่นกินเด้อ เดี๋ยวสาวน้อยซอยหน่อไม้แล้ว แล้วก็สิไปดังไฟต้มให้มันอ่อนสักหน่อยซะก่อนเนาะ เราจะค่อยทำการแกงกัน โอเค เดี๋ยวสาวน้อยซอยหน่อไม้กันเด้อ ลมพัด มื้อนี้ก็แกงหน่อไม้อีกแล้วทุกคน แกงหน่อไม้เมนูกินบ่เคยเบื่อ แต่ว่าเราต้องดังไฟซะก่อน ก่อนสิต้มหน่อไม้เนาะ โอ้ย ลมพัดแท้บัดนี้ เมื่อก่อนนะพายุเข้า ลมแฮงแฮง ไว้ให้ไฟติดจักหน่อย เดี๋ยวเราเอาหม้อหน่อไม้มาค้างเนาะ เตรียมหน่อไม้ไว้ก่อน แต่ตอนต้มหน่อไม้สาวน้อยสิใส่แป้งนัวกับเกลือลงไปจักหน่อยเนาะ เพื่อเฮ็ดให้หน่อไม้ของเราต้มจืดไว นี่กะปิดฝาไว้เลย เดี๋ยวให้หน่อไม้จืดจักหน่อย เราจะค่อยมาแกงกันเนาะทุกคน ต้มไว้ซะก่อน แล้วช่วงเวลารอท่าหน่อไม้จืด สาวน้อยสิมาล้างผักที่เฮาสิเอาไปใส่แกงหน่อไม้ก่อนเด้อ มื้อนี้สาวน้อยสิแกงใส่เห็ดเฟือง นี่ แล้วก็มีหมากบวบนำ ผักขะแยงมัดใหญ่ๆ ใส่หมดนี่เลย เดี๋ยวเฮามาทำการล้างไว้ซะก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวหน่อไม้สุก เฮาสิได้แกงเลย ปึ๊บ ไม่ใช่ หาสาม เดี๋ยวเอาไปเตรียมไว้แกงเลยจ้า ล้างผักทุกอย่างไว้เรียบร้อย เดี๋ยวสาวน้อยสิเอาข้าวเบือมาตำก่อนเนาะ พอดีตำข้าวเบือแล้ว เฮาก็สิทำการแกงเลย เพราะว่าหน่อไม้เฮาจืดแล้ว ตำข้าวเบือก่อนเด้อ เดี๋ยวสิตำข้าวเบือซะก่อนเด้อทุกคน นี่ เดี๋ยวข้าวเบือก็มาไว้เรียบร้อย ตำเลย ใส่ลงไป เฮาสิเฮ็ดข้นๆ เนาะ มันจะแซ่บ สาวน้อยมักแกงหน่อไม้แบบข้นๆ เด้อ แกงข้นๆ ใส่ข้าวเบือหลายๆ มันข้นๆ หมากเผ็ด อันนี้สิตำลงไปนำเลย หลังจากตำข้าวเบือเรียบร้อย สาวน้อยก็สิใส่น้ำยานางลงไปเด้อทุกคน เอาน้ำยานางลงไปตีใส่กับข้าวเบือ เพื่อให้มันละลายเข้ากันเด้อ คนข้าวเบือเรียบร้อยแล้ว นี่หน่อไม้ก็เรียบร้อยพร้อมแกง สาวน้อยสิเอาน้ำอันนี้ไปเทออกก่อน น้ำต้มหน่อไม้นี่เนาะ เอาเทออก เพราะว่าสาวน้อยสิเอาน้ำยานางมาใส่แทน เดี๋ยวเอาไปเทก่อนเด้อ เทมาแล้ว เดี๋ยวสาวน้อยสิเอาน้ำยานางใส่ลงไปเลย เฮาก็สิถ่าให้หม้อเดือดก่อนเด้อทุกคนเด้ อ พอหม้อเดือดแล้วสาวน้อยสิใส่ปลาแดก แล้วก็ใส่เครื่องแกงที่เฮาเตรียมไว้ลงไป เดือดอีกสักพักหนึ่ง สาวน้อยจั่งสิใส่ข้าวเบือเด้อ สาวน้อยสิใส่ข้าวเบือนำหลัง เพราะว่าสาวน้อยบ่มักข้าวเบือติดก้นหม้อปานใด สิใส่นำหลังเด้อจ้า เดี๋ยวถ้ามันเดือดก่อนเด้อ ปิดฝาไว้ก่อน หม้อเดือดปุดๆ แล้วทุกคน มา บัดนี้สาวน้อยสิใส่ปลาแดกเด้อ อันนี้บักพริกหลอ เดี๋ยวไว้ใส่บัดสุดท้าย ใส่ปลาแดกก่อนแบบนี้นะ ใส่ปลาแดก สาวน้อยก็สิใส่แบบนี้เลยเด้อ มักใส่แบบนี้ อุ๊ย ปลาแดกนี่ ใส่กองไปเลย นี่ ปุ๋มลงไปเลย นี่ หอมปลาแดก ปลาแดกแบบบ้านๆ เลย ปลาแดกแม่ย่าเฮ็ดเองอันนี้นะ แซ่บเด้อ นี่ ใส่เลยแบบนี้ ใส่ปลาแดกแล้ว สาวน้อยก็สิใส่แป้งนัวลงไป นี่ แล้วก็น้ำตาลจักหน่อย ใส่น้ำตาลลงไปจักหน่อย ใส่หมากบวบลงไปเลย โอ้ ตามด้วยเห็ดของเฮา เห็ดเฟืองที่เตรียมไว้ ใส่ลงไปเลย นี่ เดี๋ยวทุกอย่างสุก ใกล้สุกเรียบร้อยแล้ว จักหน่อยสาวน้อยสิใส่ข้าวเบือลงไป ตามด้วยผักขะแยงแล้วก็หมากพริกหลอเด้อทุกคน ให้มันเดือดอีกรอบก่อนเนาะ ให้หมากบวบกับเห็ดสุกซะก่อน โอ้ ลมแฮงเด้อ มื้อนี้เด้อ บรรยากาศดีคัก โอ้ สดชื่น คันได้ไปแกงกินอยู่เถียงนาคือสิแซ่บเนาะทุกคนเนาะ หมากบวบกับเห็ดน่าสิสุกแล้วทุกคน เดี๋ยวสาวน้อยสิใส่ข้าวเบือลงไปก่อนเด้อ หมากพริกหลอลงไปซะก่อน แล้วก็ข้าวเบือที่เราเตรียมไว้ อึ๊บ เทลงไปเลย ข้าวเบือลงไปเรียบร้อยแล้ว ซิมจักหน่อยก่อนเด้อ แซ่บ ใส่ผักขะแยงลงไปก็โอเคเรียบร้อยแล้วทุกคน พร้อมกินพร้อมเสิร์ฟ ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวใส่ผักขะแยงลงไปเลย สุกเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวไปปรุงไปตักพร้อมเสิร์ฟเลยจ้า มากินแซ่บๆ นำกันเด้อทุกคนเด้อ เรียบร้อยแล้ว บัดนี้สาวน้อยสิตักเลยเด้อจ้า นี่ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสาวน้อยสิซิมก่อนเด้อ ซิมเห็ดก่อน หอมผักขะแยง หอม แกงใส่เห็ดเฟืองก็แซ่บคือกันเด้อทุกคน แกงเองก็แซ่บเองอีกคือเก่า <laughs> เมนูแกงหน่อไม้สาวน้อยกินบ่เคยเบื่อ แซ่บ แกงรอบใดก็แซ่บรอบนั้น ซิมอีกคำก่อนเด้อ เดี๋ยวไปสู่บ่าวงมสาวซิมก่อนเด้อจ้า มากินแกงหน่อไม้ยามเที่ยงนำกันเด้อ แซ่บๆ ไป